นายแพทย์เหวง โตจิราการแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.และในฐานะผู้จัดรายการเดินหน้าต่อไปพร้อมด้วยผู้ประกาศจากสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Peace TV เดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงนางอมราพงศาพิชประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.เพื่อขอความเป็นธรรมในกรณีที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.มีคำสั่งระงับการออกอากาศของ Peace TV เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา โดยนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระอนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองเป็นตัวแทนในการรับหนังสือร้องเรียนและรับฟังคำชี้แจงจากทาง Peace TV แทนนางอมราที่ติดภารกิจไปปฏิบัติงานที่จังหวัดปัตตานีนายแพทย์เหวงกล่าวชี้แจงต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนว่าการดำเนินงานของคณะกรรมการกสทช.ไม่ได้เปิดโอกาสให้ Peace TV รวมไปถึงผู้จัดรายการได้ชี้แจงข้อเท็จจริงและเห็นว่าคำสั่งของกสทช.เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของสื่อและเป็นกรณีที่ชัดเจนว่าดำเนินการอย่างไม่เป็นธรรม นางสาวอรุโณทัยศิริบุตรผู้ประกาศของ Peace TV กล่าวชี้แจงว่าการที่กสทช.เพิกถอนใบอนุญาต Peace TV เป็นกระบวนการที่ไม่เป็นธรรมเพราะในทางปกครองต้องมีการตักเตือนและการสั่งปรับรายการที่เห็นว่ามีความผิดก่อนซึ่งการที่กสทช.บอกว่ารายการมองไกลที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 18 เมษายนเป็นภัยต่อความมั่นคงแต่ทาง Peace TV ไม่เคยได้รับหนังสือเตือนมาก่อนจึงเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของสื่อกระทบต่อผู้รับชมและกระทบต่อพนักงานของ Peace TV จึงอยากให้ทางกสม.ตรวจสอบเพื่อให้กสทช.เริ่มกระบวนการไต่สวนตามขั้นตอน
ก็เป็นสิ่งที่เรามีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่า 1. ไม่มีการใช้กฎหมายตามมาตรา 37 ของกสทช.ในการพิจารณาแล้วโดยมีการอ้างประกาศคำสั่งของคสช.แล้วก็ MOU ที่ได้มีการเซ็นกันหลังจากที่ได้มีการปิดสื่อตั้งแต่หลังรัฐประหารนะคะเรามองว่ากระบวนการทุกอย่างมันไม่เป็นธรรมกับเรา ก็เลยต้องการที่จะมาขอความเป็นธรรมกับทางกรรมการสิทธิ์เพื่อที่จะให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้ทางกสทช.ได้มีการทบทวนมติสิ่งที่ออกมาแล้วก็เริ่มกระบวนการในการไต่สวนที่จะนำสู่การลงโทษทางปกครองไม่ใช่เฉพาะกับ Peace TV นะคะกับฟ้าวันใหม่หรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังที่จะเข้าสู่กระบวนการเนี่ยค่ะให้มันเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคะ
นายแพทย์นิรันดร์กล่าวว่าตามอำนาจหน้าที่ของกสม.จะตรวจสอบใน2ประเด็นคือเรื่องสิทธิเสรีภาพของสื่อตามระบอบประชาธิปไตยที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 2557 ให้ความคุ้มครอง และจะตรวจสอบถึงการไต่สวนของกสทช.ว่าตั้งอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงหรือไม่ ซึ่งจะมีการเชิญคณะกรรมการกสท.และนางสาวสุพิญญากลางนรงค์คณะกรรมการกสทช.เสียงข้างน้อย รวมไปถึงนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ผู้จัดรายการมองไกล และผู้จัดรายการอื่นๆ มาให้ข้อมูลในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ ในเวลา 10:30 น.นายแพทย์นิรันดร์กล่าวว่ากสทช.ควรปิดเฉพาะรายการที่มีปัญหา เพราะการระงับการออกอากาศทั้งหมดของ Peace TV นั้นกระทบต่อพนักงาน
ในเรื่องเชิงเนื้อหา เพราะฉะนั้นเนี่ยการปิดทั้งสถานีเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำ นะฮะในรัฐธรรมนูญปี 50 ก็บัญญัติไว้เช่นนั้น เพราะคิดว่าจะเป็นเรื่องของการที่ค่อนข้างที่รุนแรงและร้ายแรงในการปิดทั้งสถานี ถ้ายกเลิกก็ยกเลิกเป็นบางรายการ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ในกระบวนการวิธีการเดี๋ยวเราก็ต้องขอทราบ เพราะว่าขั้นตอนทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ใช่เป็นเรื่องการปฏิบัติตามอำเภอใจนะฮะหรือเป็นเรื่องของการที่ตัดสินเอาถ่ายเดียว นะกระบวนการที่จะต้องรับฟังความเห็นจากผู้ที่ถูกกล่าวหาก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในยุคของระบบอำนาจนิยม นะฮะและขณะนี้เราก็ต้องการมีรัฐธรรมนูญใหม่ นะฮะถ้าขณะนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถที่ยอมรับในกระบวนการนะที่ทำให้เกิดมีการพูดคุยกัน ไอ้สิ่งที่เราต้องการเป้าหมายในเรื่องของการปรองดองสมานฉันท์ก็คงไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการไม่ยอมรับ และการไม่ยอมรับนั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่ในเรื่องความไม่เชื่อมั่น นะในหนทางที่จะไปสู่ในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยที่เราตั้งความหวังไว้ เหมือนกับ สิ่งที่เราบอกว่าต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ ต้องการการปฏิรูป แต่ตอนนี้ถ้าไม่ทำตั้งแต่ตอนนี้แล้วบอกว่าให้มีก่อน นะฮะแสดงว่าสังคมไทยก็ยังไม่มีความหวัง อันนี้ผมเข้าใจและเห็นด้วยนะครับ
นายแพทย์นิรันดร์กล่าวอีกว่าในการไต่สวนข้อเท็จจริงของกสม.จะเป็นไปอย่างสาธารณะและเปิดเผย สื่อมวลชนสามารถรับฟังได้ อย่างไรก็ดีหากพบความไม่เป็นธรรม ทางกสม.ไม่มีอำนาจในทางปกครองที่จะดำเนินการทางกฎหมาย แต่ทาง Peace TV สามารถนำรายงานการไต่สวนใช้เป็นหลักฐานและเชิญคณะกรรมการกสม.เป็นพยานร่วมให้ข้อมูลต่อศาลได้
นายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2557 เรื่องนวัตกรรมสังคมกับการปฏิรูปประเทศไทย 360 องศา ที่จัดโดยวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมณอาคารมัลติมีเดียคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตว่าการปฏิรูปประเทศไทยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งของคนไทยทุกคนเนื่องจากโครงสร้างของสังคมไทยในขณะนี้เห็นแก่พวกพ้องและค้ำจุนด้วยระบบอุปถัมภ์ซึ่งเป็นนกลไกหลักที่ครอบงำสังคมไทยรวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีความเชื่ออุดมการณ์ภายใต้ระบบพรรคการเมืองกลไกทางการเมืองและระบบราชการรวมไปถึงระบบเศรษฐกิจผูกขาดกึ่งผูกขาดการเอารัดเอาเปรียบแข่งขันทางธุรกิจอย่างไม่เป็นธรรมทำให้เป็นจุดอ่อนและนำไปสู่การคอร์รัปชันได้
โครงสร้างของสังคมไทยในขณะนี้ มีลักษณะที่ เห็นแก่พวกพ้อง และก็ค้ำจุนด้วยระบบอุปถัมภ์ ซึ่งเป็นนกลไกหลักที่ครอบงำสังคมไทย ทั้งในระดับที่เรียกได้ว่ารากลึกและแผ่ซ่านไปทั่ว สังคม วัฒนธรรม จารีตประเพณี ความเชื่อ อุดมการณ์ ภายในระบบพรรคการเมือง กลไกทางการเมือง ระบบราชการ และ แทรกซึมแผ่ซ่านไปถึงระบบเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการ ผูกขาด กึ่งผูกขาด การเอารัดเอาเปรียบการแข่งขันทางธุรกิจอย่างไม่เป็นธรรม
นายสังสิทธิ์กล่าวอีกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเร่งรัดให้เกิดการปฏิรูปโดยเร็ว มหาวิทยาลัยรังสิตยินดีให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในการระดมความคิดเห็นเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปสู่สังคมที่ดีงามได้
นายประสานมฤคพิทักษ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ด้านปฏิรูปการเมืองกล่าวถึงการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญว่าการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญเป็นการใช้ประชาธิปไตยทางตรงของประชาชนเป็นการออกกฎหมายโดยประชาชนทั้งประเทศทำให้ประชาชนไทยเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงและการรับฟังความเห็นโดยทั่วไปนั้นแม้จะใช้ความพยายามมากเพียงไรก็ไม่อาจจะทำได้อย่างทั่วถึงแต่การลงประชามติเท่ากับให้สิทธิประชาชนทั้งประเทศได้ใช้วินิจฉัยของตัวเองอย่างมีนัยยะทางประวัติศาสตร์ข้อสำคัญคือการทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เต็มที่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ประชาชนจะเกิดการตื่นรู้ทางการเมืองร่วมกันอย่างเต็มที่เพื่อจะได้ไปลงประชามติอย่างมีวิจารณญาณ นายประสานกล่าวด้วยว่าหากร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติของประชาชนจะทำให้รัฐธรรมนูญมีความชอบธรรมมากกว่าวิธีใดๆจึงยากที่ใครจะมาฉีกทิ้งได้โดยง่ายขณะเดียวกันเสียงของประชาชนจะทำให้ข้อวิจารณ์ต่างๆเลือนหายไปเพราะประชาชนได้แสดงอำนาจให้ปรากฏแล้วจึงเห็นด้วยอย่างเต็มที่ที่จะให้มีการลงประชามติแต่ไม่ควรที่จะมีการตั้งคำถามหลายข้อที่มีความยุ่งยากตามมาเช่นรับบางมาตราแต่บางมาตราไม่รับจะทำให้ต้องเลื่อนเวลาออกไปอีกซึ่งต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นราว3เดือนและมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นราว 3,000 ล้านบาทแต่ก็คุ้มค่ามากเมื่อคำนึงถึงความชอบธรรมทั้งทางกฎหมายและทางคุณธรรมที่จะเกิดจากการทำประชามติ